โอเคมาแล้ว บอกเลยว่าผมไม่เคยเล่นด้วยนะแบบพวกแบบเนี้ย เออไม่รู้จะมันหรือเปล่า โอ้ย เหมือนว่าเราจะได้มา อะไรเขียวๆสักอย่างห้าร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างให้รับชมนะ unit คืออะไร เหมือนว่าจะเป็น ตัวของเราที่เรามีแล้วเนี่ย อ๋อที่ย้ายเหรอ item item ได้อะไรบ้างอะ ไม่แจกอะไรเลยเหรอ แล้วก็ quest ไว้เรื่องราวแล้วก็การ ซื้อขายอะนะอันนี้คืออะไรอะ วงอะไรไม่รู้นะ เรามาดูนี้กัน ว่าเราจะมีอุ้ยประตูอะไรอ่ะ เข้าร่วมเหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็น เรามา ดู เดี๋ยวเราไปร้านค้ากันดีกว่า ไหน เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปแรกเลยอันแรกคือ สปอนคืออะไรอ่ะ ไม่เอาเราไปนี้ เรียก นี่ไงเออมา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  อันนี้ตรงนี้คือการสุ่มนะครับผม นี่ก็เติมได้นะ มีตู้เดียวเหรอ วิอิทาจิ อิทาจิคือโอกาสนี้คือตำนานโอ้โหตำนาน ศูนย์จุดห้า ไม่ใช่ตำนานสิ เออน่าจะตำนาน ศูนย์จุดห้า โอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเราลองเรียกประมาณสักห้าก่อนเออมา ลองเชิงอุ้ย แอตตาหายากมาดิ โอ้ยเฮียสามห้าเปอร์เซ็นต์แต่อย่างกราบเลย อ๋อแล้วมันต้องรอรี ต้องรอรีนะ เดี๋ยวเรากดสุ่มไปเลยแบบไม่รีรอเพราะเราอยากได้อิทจิ โอ้โหตัวนี้กรากโอ้ยแอตตาแย่ โอ้ย ก่อน โอ้ยแอตตาไม่เอาแอตตาดิ โอ้โห เดจิโอ้โห เฮ้ยแอตตาโอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยสวย ทันจิโร่ เอเค ทันจิโร่เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่า ก็ไม่โหดเท่าไหร่นะเดี๋ยวเราเอาทันจิโร่มาเล่นดีกว่า คืออะไรนี่ ล็อกกับมุมมอง สถิติ สามารถขายได้ด้วยเหรอ เราสามารถขายได้ด้วยนะมุมมองนี่อ๋อสามารถดูได้เยสเค ทันจิโร่เรามาใส่ช่องไงอะทุกคน เรามาใส่ช่องไงอะ ยังไงนี้ คืออะไรอะขายเหรอ cancel cancel ก่อนแอตตา ต้นไม้ skill ต้นไม้ skill คืออะไรนี้ คืออะไรอะทุกคน เราคนออกอะนะ เราไม่รู้คืออัพหรอ ไปเราเปลี่ยนดีกว่าเมื่อกี้เราไปที่เรียกแล้วเราไปเรื่องราวกันมาลุยเรื่องราวกันเฮ้ยมีคนด้วยเวลสิบเจ็ด รู้จักเวลเราก็รู้แล้วว่าเราโหดฝ่ามันนะนะ มาดิมาเล่นด้วยกันไหมไม่ดีกว่าเราลุยคนเดียว ลุยคนเดียว โอเคมาแล้วนะมันว่าเราควรซื้อตัวอะไรดี เรามาดูกันว่ามันวิ่ง monster มันอยู่ไหน นี่ monster เหรอ เรามาดูพลังของกรกันว่ากรมันจะโหดขนาดไหน วางแม่งตรงนี้เลยมา ปุ๊บ เอ็ดเค ปล่อยพลังไฟ ขออนุญาตเปิดเสียงก่อนนะทุกคนเพราะว่าเสียงเราไม่ค่อยได้ยินอะไรเราอยากได้เอฟเฟกต์ที่อลังการแบบนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยก่อนจัดการมันนี่ก่อน เอาลุก เอาลุก นี้ต้องเอาทันจิโร่มาช่วย ทันจิโร่นายปุ๊บโอ้ยเคทันจิโร่โคตรเฟี้ยว ทันจิโร่โคตรเฟี้ยวเฮ้ย monster ออกไปเยอะจังอะ เฮ้ยเราอยากได้เบอร์สี่อะ เราเบอร์สี่มาช่วยคนหนึ่ง เบนจิเบอร์สี่ชื่อเบนจิเฮ้ยเราเอาแอตตาก่อนแอตตาแอตตา แอตตามาแล้ววันนี้ อัพ เบอร์สี่มา ก่อนอัพก่อนอัพก่อน อัพก่อนสิอัพก่อนเอ๊ะเล่นมัวแต่เล่นมุก เฮ้ยผมว่าตัวนี้โหดอยู่นะเฮ้ยตีเราก็โหดเลยนี่หว่า ทำไปเล่นไป ทำไปเล่นไป เวทเค โอ้ยแค่อัพแค่นี้มันก็ไม่ผ่านแล้วนะ อันนี้คือแอตตา แอตตาอัปเกรดแอตตาดีกว่าอัปเกรดแอตตาพลัง damage สองร้อยดูอันนี้ก่อน ทันจิโร่ของเราพระเอก เราอัพทันจิโร่ดีกว่า โอทันจิโร่วงก็ไม่ค่อยไกลมากนะ อัพไปดี มามามาวันนี้อุ๊บ โอ้โหอัพก่อนว่ะอยากดูก่อนว่ะ นี่เราจะมารีวิวก่อนก่อนนะโอ้ตังค์ไม่พอ อันนี้ตอนนี้ก็เป็นอัพเป็นเวลสองแล้วมาดูพลังกัน เพราะว่าก่อนจะตีช้ามาก หรือว่ามันต้อง กรมันต้องอยู่ริมนี่ดิ ต้องเอากรมาอยู่นี่ เออต้องเอากรมาอยู่ริมเส้นเออนี่แหละนี่แหละ ถือว่าเต้นี้ก็ใช้ได้อยู่นะ โจมตีทีห้าทีอะตัวเนี้ย อือหือห้าวิไม่ใช่ห้านาทีผิด อันนี้ก็ห้าวิ พลังในการโจมตีห้าวิโอ้โหนี่ยิ่งหนักไปเลยหกวิ เฮ้ยทำไม monster ยืนชิงนิ่งอ่ะเฮ้ยไอตัวนี้โหดตัวนี้โหด แบกต้นเกมได้ดีตีไวด้วย อัพแม่งก่อนเลย เราอัพแอตตาดีกว่าเพิ่มความไกล ว่า monster นี่มันจะกากมากเลยนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ว่ะ ทันจิโร่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบทันจิโร่บอกว่าอยากอยากโชว์บ้างอะพี่ ได้เลยครับผมเดี๋ยวพี่จะวางไว้หนูตรงหน้าเลยนะ อืมกระโดดฟันกระโดดฟัน ทันจิโร่โดดฟันดิ โดดฟันดิลูก อัพไปดิทันจิโร่ทันจิโร่เวลสองอัพตันเวลสามนะเดี๋ยวเรามาดูเวลสามกัน บอกเลยว่าเวลสามนี่ skill อาจจะเปลี่ยน นิดเดียวอีกนิดเดียว ตังเราจะครบแล้ว มานี่ไงเวลตันแล้ว มีเอฟเฟกต์ไหม เอฟเฟกต์ก็ไม่ค่อยอลังการสักเท่าไหร่นะ ถือว่าไม่ค่อยเท่ไม่เท่เลย เอฟเฟกต์ก็ใช้ได้อยู่ถือว่าปานกลางนี่เราก็มาเป็น ด่านที่สิบเอ็ดแล้ว เรียกว่าคลื่นดิเป็นด่านปกติคลื่นสิบเอ็ด เรามีตั้งค่าด้วย ก็ถือว่าเชลอ่ะ ทันจิโร่แม่งเก็บหมดเลยกับกรอน เดี๋ยวเรามาอัพกรอนให้ตันดีกว่าเงินเราเหลือ อุ้ยกรอนตันเวลห้า ฝับอุ้ย เป็นรุ่นนารูโตะนี่ว่าอันนี้เป็นด่านนารูโตะนะ โอเค นี่เราก็คิวดูคิวด้านขวามือสิ คิวเราสองร้อยห้าสิบหกแล้ว คือแบบว่า ตบไก่อะตบไก่ ทุกคนมีแบบว่าแนะนำตัวดีๆไหม ใครที่มีตัวดีๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะแบบตัวไหนดีครับพี่อะไรเงี้ย ตัวไหนที่มันแบกทีมได้อะ มันมีตัวผลิตเงินไหมผมว่าผมไปดูมาคร่าวๆอะ เพราะว่ามันมีตัวผลิตเงินนะ ก็ผมว่าน่าจะชิลเลย เรามาดูกันว่าข้ามอัตโนมัติคืออะไรข้ามอัตโนมัติ อัตโนมัติสลับ เพลงเหรอเอาทั่วโลก คืออะไรไม่รู้อ่ะ เราปะเราจะไม่ยุ่งกับมันเฮ้ยจะกดออกทำไมเราจะไม่ยุ่งกับมันดีกว่า อัพแอตตาดีกว่า มันสามารถเล่นได้ไหมก่อนอื่นคืออะไรอ่ะ อ๋อปรับได้เหรอก่อนอื่น ล่าสุด ที่ไกลที่สุดอ๋อ ถือว่าดีเหมือนกันเอ้ย เฮ้ยทำไมมอนเตอร์ยืนนิ่งโอ้โหกระตุกตุกเล็กน้อยนะ มีความแรกอยู่ในตัวนี่อัพเวลสาม เอออัพแม่งหมดอ่ะมันไม่สามารถผ่านเรามาได้แล้วอ่ะ ก็ถือว่าใกล้จัดเลยสุ่มเราสุ่มแค่นิดเดียวเราได้ตัวโหดเลยอ่ะ คุ้มไหมวะ เราได้ทันจิโร่มาเนี่ยคุ้มไหม คุ้มไม่คุ้มไม่รู้อ่ะแต่เป็นแบบว่า ตัวละครพระเอกเลยอ่ะ ถือว่า ผมชอบอยู่นะทันจิโร่ แล้วก็แอตตาแอตตาก็คือตัวเอกเหมือนกันนะนี่ แต่ทำไมมันแบบว่าหาง่ายจังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย The Boss The Boss มา เอาดี The Boss มาเราต้องร่วมกันจับจัดจำจัด อย่าบอกนะว่าเราไม่ไหวกับ The Boss นะ เราควรขายพวกนี้ เราควรขายพวกนี้ไปอยู่ข้างหน้านะ หุย หุย หุยอยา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  อยา เบอร์สี่ออกลง ช่วยด้วยคนเราจะโดน เราขายเราต้องขายตัวแบกขายตัวแบกไอ้เชี่ยนี่เปลืองตังค์สุดไอ้ เฮ้ยอยู่ไหนแล้ว นี่มานี่ เออเออเออ ก่อนนับก่อนนับก่อน โอ้ตังค์หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเก่งดิ อย่าเก่งดิเฮ้ย อย่าเก่งดิเฮ้ย เออครับตัวนี้ครับตัวนี้ ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย ใส่เราจะแพ้แล้วทุกคนไม่นะ ลดลงตังก่อน เออ เออ ก่อนโหก่อนตัวนี้เปลืองตังค์จัด เฮ้ย อย่า อย่าไป เอาตัวนี้ด้วย ทันจิโร่ damage เท่าไหร่ เฮ้ย อย่า อย่าไปอย่าไป ตอนแรกก็ชิลตอนนี้ไม่ชิลแล้วครับพี่อย่าชิล ไม่ชิลแล้ว ไม่ชิลแล้ว ไม่ชิลแล้วพี่ไม่ชิลแล้วครับ ไม่ชิลแล้วไม่ชิลแล้ว เฮ้ยอัพดิ โดดสับไอสัตว์กระโดดสับมาดิ พลังกระโดดสับ กระโดดสับ เชี่ยชิบหายแล้วทุกคน ว่าเราจะมีโอกาสแพ้สูงมากเลย เฮ้ยตัวนี้โหดอยู่นะ เบอร์สี่ damage เบา เอาทันจิโร่มาเฮ้ยคันตังไม่พอ ทันจิโร่ เฮ้ยขนขามัน ลุมลุม ลุม ลุม ลุมมันดิ ไม่ ไม่ไม่นะ ไม่ อือ โอ้โหเลือดมันเหลือสี่พัน อื้อ ทุกคนเรา มีอะไรจะสารภาพว่ะทุกคนเพราะว่า เราแพ้แล้วนั่นเอง ไม่นะ ไม่ไม่อยากแพ้ไม่อยากแพ้ทำไงดีไม่มีตังค์ไม่มีตังค์ ว้าฮ่าเอาตัวบังตัวบัง จะเปิดมาเกมแรกเราจะแพ้เลยเหรอไม่เอาไม่เอาไม่เอาว้าโอ้โหแพ้เลย นี่ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราก็แพ้มาเป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าตัวมันโหดมาก เดโม คือมันโหดจริง เฮ้ย รับได้รับได้รับได้รับของได้รับของ ขายได้ไหม ขายได้ขายได้ ขายเลยได้ตังค์มาไม่รู้ตังค์เอาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะ โถ่เอ้ยพี่เสียดายจัดเลยว่าแพ้อะ คือใครแบบว่า แนะนำตัวดีๆก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลย ที่เราก็โอ้โหพลาดนิดเดียวเล่นไปเหลือสามพันเองนะ สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยนะครับผมถ้าอยากให้มีแบบนี้ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยเดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย